เพิ่งเอาใส่มื้อเช้า เฮาก็มาเก็บผักอยู่สวนน้อยหลังบ้านเฮา ไปใส่ต้มปลาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิเก็บเอาผักอีหยังแหน่ โอ้ ผักชีหอมเฮาก็มีอยู่เด้พี่น้อง <coughs> โอ้ย บ่ทันได้หดสวนอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ เอ้า แมวล่ะ แมวน้อย โอ้ แมวน้อยมาจอบไก่ เก็บเอาอันใบมะกรูด เพราะว่าเครื่องพวกอันตะไคร้ พวกต้นหอมต้นหยังอันน่ะ เฮามีเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ อยู่ในตู้เย็นเนาะ <coughs> น้องมึงเนี่ย ผักสลัด ขึ้นฉ่าย สลัดอันพ่อใหญ่หนุ่งซื้อมา อู้ พอเก็บแล้วตัวนี้จ้า ขึ้นต้นแล้ว ขึ้นโคนแล้ว ออมชัยเอามาปลูกไว้ ลาวซื้อมาแล้วลาวบ่เอามาปลูก ปลูกไว้แล้วก็อันบ่มีแนวกินกับ <laughs> ก็เลยเป็นปลูกงามเด้นี่ <laughs> เอาเก็บมะเขือเทศก่อนจ้ะ ใส่ต้มปลา อยู่ในตู้เย็นเฮาก็เหลืออยู่ แฮ่งบ่เหลือหลาย เอาหน่วยสิเหิมๆ จักหน่อย เพิ่นจั่งสิส้มไปลอยดี อันนี้จ่งไว้ให้เพิ่นสุกจั่งมาเก็บ ให้อาหารปลาก่อน บ่ทันให้อาหารปลาดุกอยู่ พี่น้องเบิ่งเด้อ ปลาดุกบ่หลายโตปานใดจ้ะ นี่ ซื้อมาแล้วก็เลยเอามาปล่อย เครื่องที่เราสิเอาไปใส่ ต้มให้เครื่องมันออก อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเฮ็ดกับข้าวบ่มีสูตรตายตัว ขึ้นฉ่าย มื้อนี้บ่มีไอ้ข่า บ่ได้ลงไปเอาข่า ต้มเครื่องประมาณหนึ่งแล้วล่ะ บัดนี้ก็เอาปลาใส่ ตอนแรกเราก็เอาหัวปลาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหัวปลานี่ เพิ่นใหญ่เพิ่นแข็งเนาะ เพิ่นอาจจะสุกยากกว่าเนื้อปลา ใส่ปลาไปแล้วบ่ต้องคนเด้อพี่น้อง มันจั่งบ่คาวจ้ะ เฮ็ดไว้ส่ำนี้จักคราวหนึ่ง เราจั่งมาเอาเนื้อปลาใส่ พอสมควรแล้วเราก็มาเอาเนื้อปลาใส่ สูตรเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อย่าคนเด้อจ้ะ เคล็ดลับอย่างหนึ่งคือบ่เฮ็ดให้ต้มปลามีกลิ่นคาว เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น <laughs> ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ข้อยจื่อบ่ได้ เฮารอ ถ้าเฮาอยากคนอีหลีรอเดือดก่อนจ้ะ ปิดไว้จักคราวหนึ่ง เดือดได้แล้วเฮาก็สิมาปรุงรสตามใจชอบ เป็นหยังอ้อมช้อยคือใส่มะเขือเทศลงไปต้มพร้อมกันกับอันผัก อันนี้แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ อ้อมช้อยอันมักแบบมะเขือเทศแบบให้เพิ่นมุ่นๆเละๆ แล้วก็เพิ่นสิได้เพิ่มความนัวไปกับน้ำนำนะ แล้วเฮาอยากเฮ็ดเป็นชิ้นอีกเทื่อหนึ่ง เฮาก็จั่งใส่เทื่อหนึ่งอีกก็ได้จ้ะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องเนาะ ต้มพอสมควรมาเปิดเบิ่ง เพิ่นเดือดแล้วพี่น้อง คนได้ อย่าคนแฮง ปลาสิมุ่น ถ้าเพิ่นมีฟองแบบว่าเป็นไอ้อันนั้นก็ตักออกเด้อพี่น้อง แต่อันนี้บ่มี มีนิดหน่อย เนื้อกำลังหวานๆจ้ะ ถ้าเฮาอยากให้เนื้อหวานๆก็ต้มพอว่าสุกแล้วก็เอาเลยพี่น้อง บ่ต้องต้มโดน เพิ่นสิเปื่อยเนาะจ้ะเนาะ ใส่ผงนัวลงไป ความเปรี้ยวคือมะขามอ้อมช้อยใส่ไปพร้อมกันกับอันพวกตะไคร้แล้วเด้อจ้ะ ใส่น้ำปลา เกลือก็ใส่แล้ว จักหน่อยพอแต่ว่าสุกแล้วเฮาจั่งเอาผักลงใส่เนาะ นี่ผักก็เตรียมไว้แล้ว ต้มต่ออีกนิดเดียว บ่ต้องต้มโดน เดี๋ยวปลาสิเปื่อย ซิมเบิ่งกันพี่น้อง พอแล้วเด้อจ้ะ ปลานี่พอแล้ว บ่ส้มปานใดพี่น้อง เพิ่มความส้มด้วยมะขาม ปิดแก๊สแล้วเด้อจ้ะ เพราะว่าปลาสุกพอดีแล้ว เติมผัก หอมผักชีลงไป คนค่อยๆ อย่าคนแฮงปลาสิมุ่น อู้ หอมหอมหอม ต้มปลาคอเรียบร้อยเด้อพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟจ้า บัดทีนี้